บัดนี้สมาชิกได้ครบองค์ประชุมแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการประชุมขอให้สมาชิกทั้งหลายได้ใช้สิทธิและเสรีภาพของท่าน และขอถือว่าการประชุมในครั้งนี้ไม่เปิดเผย เอ้ยเอาลงไปแล้ว ข้าพเจ้าจะถือว่าการประชุมครั้งนี้เป็นความลับ ไม่เปิดเผย เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุม สวัสดีครับ วันนี้การประชุมคณะกรรมการกองลูกเสือ รุ่นสามัญใหญ่ โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยนครราชสีมา ครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 จะขอดำเนินการประชุมตามวาระดังนี้ครับ ระเบียบวาระที่ 1 แจ้งให้ทราบเนื่องจากเป็นการประชุมครั้งที่ 1 ไม่มีครับ ระเบียบวาระที่ 2 รับรองรายงานครั้งที่แล้วไม่มี ระเบียบวาระที่ 3 เสนอเพื่อทราบไม่มี ระเบียบวาระที่ 4 เสนอเพื่อพิจารณาหัวข้อดังนี้คือ การเข้าค่ายพักแรมของลูกเสือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หัวข้อคือ จะขอความคิดเห็นจากสมาชิกทุกหมู่ ควรที่จะจัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมในปีนี้ครับ
นายหมู่หมู่ที่สี่ค่ะ เด็กหญิงณนิชา ตีเมฆ ขอเสนอว่า ควรที่จะไปค่ายพักแรมนอกสถานที่ หนึ่ง นักเรียนได้มีความรู้นอกสถานที่ สอง นักเรียนได้เปิดหูเปิดตากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ สาม ค่ายพักแรมด้านนอกมีฐานผจญภัยมากมาย
เด็กหญิงปุณยนุช สงนอก เป็นนายหมู่ที่หนึ่งค่ะ แสดงความคิดเห็นค่ะ เราควรจัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมในสถานศึกษาค่ะ เนื่องจาก หนึ่ง ประหยัดงบประมาณ สอง ความปลอดภัยจากการเดินทางค่ะ
เนื่องจากมีการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง จึงขอเชิญให้เลขานุการเสนอชี้แจงและให้นายหมู่ทุกท่านลงความคิดเห็นว่า มีการเข้าค่ายลูกเสือภายในโรงเรียนหรือนอกสถานที่ เชิญเลขานุการครับ
ขอเชิญนายหมู่ทุกท่านลงมติดังนี้ หนึ่ง เข้าค่ายในสถานศึกษา ใครเห็นด้วยยกมือค่ะ สอง เข้าค่ายนอกสถานศึกษา ใครเห็นด้วยยกมือค่ะ
ผลการลงมติว่าควรเข้าค่ายนอกสถานศึกษา หนึ่ง นักเรียนได้มีการเรียนรู้นอกสถานที่ สอง นักเรียนได้เปิดหูเปิดตาเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ใหม่ สาม ค่ายพักแรมด้านนอกมีฐานผจญภัยต่างต่างมากมาย
โอเคครับ
ผลการลงมติว่าควรเข้าค่ายนอกสถานศึกษา
จากมติที่ประชุมที่ท่านประธานคณะกรรมการกองลูกเสือของโรงเรียนอุบลราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมานะครับที่รายงานวันนี้ เดี๋ยวครูจะได้นำวาระการประชุมของพวกเรานะครับเข้า กับประชุมฝ่ายผู้บริหารและส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้ดำเนินการต่อไปในเรื่องของการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือนอกสถานที่ครับผม
ข้าพเจ้าขอปิดการประชุม
พูดพอแล้วก็พูดคนเดียวก็พอ หมู่ผสมตรง หมู่ผสมเลิก